วันนี้ผมจะมาแนะนำการใส่ท่าเมโลมอนเนี่ย เราจะใส่ยังไงให้เก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ใส่ยังไงถึงจะคุ้มนะครับ ใส่ยังไงทำเลเวลได้ง่ายเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของเอ่อท่าที่ใส่ของเมโลมอนนะครับเราเนี่ยจะใส่ยังไงให้มันคุ้มค่าให้มันเก่งเนี่ยสำหรับคนที่ได้ในระดับตำนานเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะเก่งได้แบบว่านำก้าวกระโดดเสมอไปนะคุณผู้ชม จริงๆแล้วถึงแม้เราจะออกในส่วนของท่าเนี่ยระดับตำนานสีส้มสีม่วงอะไรที่มันน้อยอ่ะมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับถ้าเราทำเป็นเราจะเก่งนำเขาด้วยเนาะซึ่งที่ผมจะมาบอกคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของการใส่ท่าเนี่ยผมจะต้องแนะนำไหมอ่ะคือผมเล่นสายพระอยู่เนาะถ้าเป็นพระจริงๆเนี่ยผมจะแนะนำเลยนะครับช่องแรกเนี่ยให้ทั้งสามตัวเลือกเอาที่คละกันไปอย่างตัวผมเองเนี่ยผมจะใส่นะครับในส่วนของ speed พระได้ใช้เราต้องมี damage และก็ต้อง heal ได้ก็เลยจะต้องใส่ attack speed ใช่ไหมและก็ช่องต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะตัวที่สองเนี่ยผมก็จะใส่เป็นทักษะซึ่งพระก็ได้ใช้นะครับทั้งสายโจมตีและสาย heal นั่นเองเนาะก็เลยต้องใช้เหมือนกันอันที่สามนะครับก็จะเป็นทักษะเหมือนเดิมนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยไปปรับเปลี่ยนอันที่สามอีกทีนึงจะเอาให้เป็นสายสมดุลเนาะให้มันเข้ากันนะครับผมอาจจะเอาพวกเอ่อ damage คีเนี่ยมันคงจะไม่ได้นะครับผมเล่นไม่ได้แน่ damage คีเพราะว่าผมไม่ใช่ตัว damage แล้วก็ไม่อยากจะเล่น damage สายเดียวถ้าเอา damage คีแบบนี้มาเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันใช้กับสาย heal ไม่ได้เด้อเราก็เลยจะไม่ใส่นะครับอ่าแต่บางคนเนี่ยอาจจะเล่นพระเป็นสาย damage แบบบ่อยๆเนี่ยก็ใส่ damage คีก็ได้ส่วนคนที่เล่นสายอาชีพอื่นน่ะช่องแรกเนี่ยผมแนะนำเลยว่าไม่ต้องไปอะไรมากนะครับถ้าคิดว่าเออเนี่ยเราไม่ต้องการจะทำอะไรเพิ่มละต้องการใช้แบบยาวๆอ่ะผมเห็นเซิร์ฟเวอร์นอกอ่ะเขาใช้เป็น damage cri กันหมดนะครับ damage cri เนี่ยสามช่องเลยถ้าเป็นตัว damage นะเพราะว่าความแรงในเกมนี้ damage cri นี่มีผลมากจริงๆเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำเลยว่าเออ damage cri ทั้งสามช่องเลยก็ได้แต่ถ้าค่า status หลักเนี่ยอย่างเช่นอัตรา cri หรือว่าในส่วนของพวกทักษะอะไรมันน้อยเนี่ยเราก็กระจายกันอัพไปเอาพวก cri พวกทักษะอะไรบ้างก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าพอเริ่มมี cri เยอะๆมีทักษะเยอะๆแล้วก็ไปเอาในส่วนของ damage cri เลยถ้าเป็นสาย damage เนาะอันนี้ก็ข้อมูลเบื้องต้นแต่เราเนี่ยจะมาแนะนำว่าเราจะใส่ท่ายังไงดีนะครับให้มันนำชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วความเก่งเนี่ยนำชาวบ้านชาวช่องเขาซึ่งที่ผมจะมาบอกข้อมูลคุณผู้ชมก็คือข้อมูลลับเฉพาะนะครับมันไม่เฉพาะหรอกคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเนี่ย เอ่อได้รู้มันก็ไม่รับแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของการใส่พวกเนี้ยเรานะครับจะใส่ตัวที่มันเป็นระดับสีเอ่ออย่างเงี้ยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หรือออกระดับตำนานหรือสีระดับตำนานเนี่ยทั้งแถวเลยเนี่ยมันจะเก่งขึ้นมากกว่าเดิมเยอะไหมพี่ ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันได้ค่า status เยอะนะสำหรับตัวของท่าตำนานเนี่ย แต่ว่ามันอัพค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นผมจะแนะนำว่าหาระดับตำนานที่เราได้ใช้และจำเป็นจริงๆ อันไหนที่ยังไม่ได้จำเป็นในตอนนี้ ก็อย่าไปหาระดับตำนานมาใส่นะครับ แนะนำเลยว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยได้ใช้แน่นอนนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะเราจะเอาช่องเนี่ยให้มันเป็นตำนานสักสองอันนะครับ แล้วก็อีกสองอันเนี่ยให้มันเป็นสีม่วง แต่ทางที่ดีให้มันเป็นสีฟ้าถ้ามันไม่ได้จำเป็นมากเกินไป เพราะว่าการอัพ อี เอ็กซ์ พี นะครับระดับเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคุณผู้ชม ถ้าเราอัพในส่วนของสีระดับตำนานเนี่ยเลเวลสิบสองเนี่ยไปสิบสามนะครับ เราจะใช้อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบหก แต้ม แต่ถ้าเราจะอัพนะครับระดับสีม่วงเนี่ยที่จะขึ้น ยี่สิบสาม นะครับ จะใช้อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสาม แต้ม ซึ่งห่างกันประมาณ ร้อย แต้มนะครับ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่า ยิ่งเวลสูงๆเนี่ยมันจะยิ่งเยอะมากขึ้นเรื่อยๆๆๆๆๆนะครับ มันก็จะทำให้ตอนเห็นผลเนี่ยอยู่ทักเลเวลเอ่อสิบห้านะครับ หรืออาจจะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยมันจะห่างขั้นกันขึ้นเรื่อยๆสำหรับการใช้ เอ็กซ์ พี เนาะเวลหนึ่งนี่เริ่มยากนะครับ กว่าจะได้ขึ้นเนี่ยมันยากมาก ดังนั้นเราก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยหาสีม่วงก็ได้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีแล้วมันไม่ได้ใช้เนี่ยแบบเออมีประโยชน์น้อย ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปหานะครับที่มันเป็นระดับสีฟ้าหรือระดับแรกเนี่ยมาใส่เพื่ออัพ อี เอ็กซ์ พี ให้มันได้เวลขึ้นง่ายๆ ทำไมเราถึงจะต้องเน้นอัพ อี เอ็กซ์ พี ซึ่งคุณผู้ชมอัพ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยอัพเลเวลอ่ะให้มันเท่ากัน สมมุติว่าไอตัวเนี้ยทำยากก็จริงได้เลเวลสิบสอง ไปแล้วนะครับระดับตำนาน ตัวนี้ได้ระดับ สิบสอง ไปแล้วนะครับระดับตำนาน อันนี้เป็นสีฟ้าอัพง่ายกว่าเดิม เราทำสิบสอง ได้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลย อันนี้ก็ สิบสอง นะฮะสมมุติว่าเป็นระดับธรรมดา สิบสอง ครบ ทั้งตี้ทั้งอันแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ปลดล็อกในส่วนของไอ้เจ้าตัว โบนัสท่าเมโลมอน ซึ่งตรงนี้สำคัญไหมเก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ ถ้าปลดได้จริงๆนี่บอกเลยว่าเก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะเลยนะครับ ถ้าคนอื่นเขาใช้เป็นระดับตำนานทั้งหมดเนี่ย มันจะอัพ อี เอ็กซ์ พี ให้เลื่อนเลเวลค่อนข้างยากนะครับ ต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากๆกว่าจะได้เลเวลเท่ากันอะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เปิดระบบตรงนี้ยากนั่นเอง แต่ว่าในหนึ่งตัวมันใส่ได้สี่ท่า เราใช้เป็นสีม่วงสักสองอัน สีฟ้าสักสองอันเนี่ย การทำไปเลเวลยี่สิบอ่ะมันง่ายกว่าเดิมหลายคุ้มนะครับ ถึงแม้ค่าจะ status ตรงนี้มันจะน้อยกว่าเดิม แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาในตรงนี้คุ้มทุกเลเวลนะครับ คุ้มทุกเลเวลเลย สมมุติว่าผมทำเลเวลหกต่อไปเนี่ย แบบว่าทำสิบสองอันนะครับ ให้มันปลดล็อกในส่วนของเลเวลสิบสองเนี่ย สิบสอง อันเลย จะได้ status เบลมอนบวก สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะฮะ หรือทำต่อไปนะครับ อัพ อี เอ็กซ์ พี ต่อไปอีกเนี่ย ให้มันเป็นเลเวล สิบห้า ครบ สิบสอง อัน ระหว่างปลุกพลังเพิ่มทักษะของตัวละคร สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอบเป็นไงล่ะ เพิ่มทักษะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทันที นี่เห็นปะ มันเริ่มเห็นความเก่งละ คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่าการหาค่าคลีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยากมาก การหาทักษะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยากมาก ถ้าเราปลดตรงนี้ได้ก่อนเนี่ย บอกเลยว่าความเก่งนี่ทวีคูณแบบพุ่งพล่านเลยจริงๆเนาะ หรือจะทำเป็นเลเวล แปด นะครับ เมโลมอนเข้าสู่การต่อสู้อย่างน้อยนะครับ ช่องท่าเนี่ยเลเวล สิบแปด นะครับ สิบสอง อัน ปลดล็อกสถานะ status เมโลมอนบวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เยอะมาก อ่า ส่วนเลเวล เก้า เมโลมอนเข้าต่อสู้เลเวล ยี่สิบเอ็ด นะ อย่างน้อย สิบสอง อันเนี่ย ระหว่างปลุกพลังนะครับ mastery ของตัวละครเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สถานะเนี่ย มันเริ่มมาได้เยอะตรงจุดนี้แล้วนะครับ หรือจะเป็นเลเวล สิบ นะครับ เวลาปลุกชาร์จพลังเนี่ย ลดลง ห้า วินาที โอ้โห ลด cooldown ในส่วนของท่าการปลุกพลังเนี่ย ไปถึง ห้า วินาทีเลยนะ แล้วก็ status บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวล สิบเอ็ด นะครับ หรือจะเป็น สิบสอง บวกเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเลเวล สิบสาม นะครับ บวกเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนไปถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เลเวล สิบเจ็ด แต่ว่าถ้าเราเนี่ย เอ่อ ช่องท่านะครับ เลเวล อย่างน้อยเนี่ย ต้องเลเวล หนึ่งร้อยสิบสอง อันนั่นเองนะครับ ยากยากยาก ผมคิดว่าปลดอย่างน้อยเนี่ย สักเลเวล แปด นะครับ หรือเลเวล เก้า เนี่ย เอ่อ ดีแล้วนะครับ เพราะว่าได้ค่า mastery สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หายากเนาะ มันทำยากด้วยแหละ ดังนั้นก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าการที่จะทำไปสูงๆแบบเนี้ย มันยากมาก อี เอ็กซ์ พี ใช้โคตรเยอะ ยิ่งเวลสูงยิ่งโคตรเยอะ ขนาดนี้แค่เวล สิบสอง เรายังทำกันตาเหลือกเลยนะครับ ดังนั้นผมก็จะแนะนำเลยว่า เดี๋ยวในช่วงแรกๆอ่ะ คือมันอาจจะมีการตันนะครับ ถ้าไอของที่มันเป็นระดับธรรมดาเนี่ย เลเวลมันอาจจะมีการตัน อาจจะไปได้สูงไม่มากอะไรแบบนี้เนาะ แต่เราสามารถอัพเลเวลขั้นสูงที่สุดของมันเนี่ย เพื่อมาปลดล็อกในส่วนของ skill ตรงนี้ได้นั่นเองนะ เนี่ยเข้าใจที่ผมพูดไหม ผมเองเนี่ยก็ใกล้จะได้เวลาเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ช่องท่าช่องที่หนึ่งหรือช่องโจมตีแบบนี้เนี่ยเป็นระดับตำนานนะครับ แล้วก็ไอ้สองอันล่างเนี่ยมันน่าจะได้ใช้ประโยชน์บ่อยสุด ผมก็จะเลือกคละเอาเนาะ อาจจะเอาช่องนี้เป็นระดับตำนานนะครับ ช่องนี้เป็นระดับตำนาน ช่องต่อไปอาจจะเป็นม่วงหรือว่าเป็นฟ้าเนี่ย ทั้งสองช่องต่อหนึ่งตัวนะครับ ก็คือหนึ่งตัวใช้ตำนานสองอันนะครับ แล้วก็อีกสองอันเนี่ยจะเป็นสีม่วงหรือสีฟ้า เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันห่างกันมากน้อยแค่ไหนระดับสีฟ้าและก็สีม่วงนั่นเองเนาะ แต่ที่เรารู้ระหว่างตำนานกับสีม่วงเนี่ยห่างกันแล้วนะครับ ห่างกันค่อนข้างเยอะละ เลเวล สิบห้า นี่ยังไงต้องรีบเปลี่ยนก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราทำกันตาเหลือกแน่นอนเนาะ เหมือนกันนะครับ ทุกตัวเนี่ยมันได้ค่า status หมดเลยนะ ช่องนี้ผมได้มันละจบไปแล้วหนึ่งช่อง เดี๋ยวจะไปหาช่องล่างเนี่ยที่เป็นระดับตำนานอีกสักอันนึงนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นระดับม่วงหรือไม่ก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมเนาะ นี่เหมือนเดิมทุกตัวนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ เดี๋ยวหาสีส้มอันนี้ แล้วก็อันนี้มันเป็นอะไรคลินะครับก็น่าจะใช้เป็นคลินี่แหละเนาะแล้วก็อีกสองช่องเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปใส่เป็นระดับสีม่วงก่อนนะครับในช่วงแรกนะแต่ช่วง late มาแล้วอะเลเวลมันตันครบทุกอันแล้วแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะครับไปเป็นระดับที่มันสูงขึ้นแล้วอัพเลเวลได้มากกว่าขึ้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะซึ่งนี่แหละคือข้อมูลดีๆเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเปลี่ยนให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการที่เราเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะครับค่าพลังมันลดลงหน่อยแต่มันปลดล็อกในส่วนของค่าตรงเนี้ยซึ่งค่าโบนัสท่าเมโลมอนตรงนี้นี่มันเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยจริงๆนะดังนั้นเนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีนี้ไว้ก่อนเนาะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ทำในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ไปลองเปลี่ยนแล้วทำดูนะครับว่ามันจะปลดล็อกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมนะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วหวังว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ